สวัสดีค่ะ ชื่อแอร์ค่ะ วีลินเกรแฮม Managing Director บริษัทนวธัญ เวิลด์ฟรุตแอร์เป็นคนที่ใส่ใจใน feedback ของลูกค้า เพราะฉะนั้นแอร์จะเน้นย้ำในเรื่องของคุณภาพ และไม่ใช่คุณภาพอย่างเดียว ยังเน้นย้ำในเรื่องของรสชาติ เพื่อให้มาถึงแล้วถูกใจลูกค้าค่ะ ส่วนใหญ่ทางเราจะนำเข้าสินค้าทาง Air Freight ค่ะ มีระยะทางที่สั้นทำให้เราแน่ใจว่ารสชาติยังคงเดิม พอของมาถึงแล้วเรายังควบคุมคุณภาพสินค้า ด้วยการตรวจเช็ควัดมาตรฐานผลไม้ เพราะห้องเย็นเราใช้มาตรฐานเดียวกับออสเตรเลียทำให้มั่นใจได้ในคุณภาพค่ะ
ห้องเย็นของนวธัญได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP และ HACCP ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าสินค้าของเรามีการจัดเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสม และมีการจัดการพื้นที่อย่างดีเยี่ยม ตามมาตรฐานเดียวกันกับออสเตรเลีย